SM58 ไมค์ลอยคู่ไร้สายคุณภาพเสียงคมชัดระดับ HD ที่คุณไว้ใจได้ในทุกการแสดงและการประชุม สวัสดีครับ นำเสียงสู่มือคุณด้วย SM58 ไมโครโฟนไร้สายคู่ที่จะเปลี่ยนทุกการร้องเพลง และการพูดให้ชัดเจนและทรงพลัง SM58 เป็นไมโครโฟนคอนเดนเซอร์แบบ UHF ที่เชื่อมต่อได้ไร้สายพร้อมระยะรับสัญญาณถึง หนึ่งร้อย เมตร ทำให้คุณมีอิสระในการเคลื่อนไหวอย่างเต็มที่ไม่ว่าคุณจะใช้สำหรับคาราโอเกะงานแสดงสดหรือการประชุม ความคมชัดของเสียงระดับ HD และการตัดเสียงรบกวนขั้นสูง จะทำให้ทุกคำพูดและทุกโน้ตดนตรีมีความคมชัดสมบูรณ์แบบ พร้อมกับฟังก์ชัน Plug and Play ที่ใช้งานง่าย คุณไม่จำเป็นต้องมีความรู้ทางเทคนิคมากมายเพียงแค่เปิดใช้งาน และเริ่มใช้งานทันที จอแสดงผล LED บนตัวไมค์และตัวรับสัญญาณช่วยให้คุณติดตามสถานะการใช้งานได้ตลอดเวลา นอกจากนี้แบตเตอรี่ในตัวสามารถใช้งานได้นานถึง สิบ ชั่วโมงมั่นใจได้ว่าคุณจะไม่พลาดช่วงเวลาสำคัญแม้แต่เสี้ยววินาที ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงที่บ้าน หรือการแสดงบนเวที SM58 คือคู่หูที่คุณต้องการสำหรับการสร้างสรรค์เสียงที่ดีที่สุดในทุกสถานการณ์ กดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว ขอขอบคุณครับ